ภาครัฐและเอกชนของไทยกับมาเลเซียเร่งรัดสร้างถนนเชื่อม2ด่านนะครับเพื่อเพิ่มยอดการค้าชายแดนเตรียมที่จะรถโชว์ดึงนักลงทุนชาวมาเลเซียมาลงทุนในโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาครับ นายกฤษ เพ็ญสุภาผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธานประชุมหารือสถานการณ์การค้าชายแดนไทยมาเลเซียที่จังหวัดสงขลาครับโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งในพื้นที่และจากส่วนกลางเข้าร่วม ซึ่งที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์การค้าชายแดนและผ่านแดนปรับตัวดีขึ้น ส่วนการให้บริการศูนย์เบ็ดเสร็จจุดเดียวหรือ One Stop Service จังหวัดสงขลาที่ด่านสะเดาในช่วงครึ่งปีแรก มีผู้ใช้บริการศูนย์ One Stop Service เพิ่ม 11.18% จากปี 66 ด่านปาดังเบซา มีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง 268% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับความคืบหน้าการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างด่านสะเดาแห่งใหม่ฝ่ายไทยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน 2568 ขณะที่ฝ่ายมาเลเซียอยู่ระหว่างการก่อสร้างแนวถนนใหม่คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 68 ส่วนการจัดทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารข้ามพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ขณะนี้มาเลเซียอยู่ระหว่างพิจารณาร่าง MOU ทั้งสองฉบับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายภายในประเทศ ซึ่งที่ประชุมสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายหาข้อสรุปให้สามารถลงนาม MOU ได้ภายในปี 2567 นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการเสนอให้จัดเตรียมรถโชว์ เพื่อส่งเสริมการใช้สิทธิประโยชน์ในพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลา หรือ Special Economic Zone โดยมอบให้สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงกัวลาลัมเปอร์ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้สิทธิประโยชน์ในพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสงขลา ให้กับนักลงทุนมาเลเซียทราบเพื่อนำจุดแข็งและสิทธิประโยชน์ของโครงการ ไปประชาสัมพันธ์ดึงดูดนักลงทุนที่สนใจ สำหรับสถานการณ์การค้าชายแดนไทยมาเลเซียในช่วงครึ่งปีแรก มีมูลค่าการค้ารวม 296,810 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 0.41% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยไทยได้ดุลการค้า 46,990 ล้านบาท ส่วนการค้าชายแดนและผ่านแดนไทยมาเลเซีย ด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลาครึ่งแรกของปีมีมูลค่าการค้ารวม 214,411 ล้านบาท ลดลง 3.51% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งไทยยังได้ดุลการค้า 11,111 ล้านบาท